พันทิพย์ทีวีร่วมใจสู่ภัยน้ำท่วมค่ะ รอบนี้นะคะ ลดราคาทั้งร้านค่ะ ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ เข้ามาหน้าร้านลูกค้าก็จะเห็นเป็นโซนทีวีค่ะ และโซนแอร์ค่ะ จะมีตัวไหนบ้างตามมาเลย มาที่ตัวแรกกันก่อนเลยค่ะ แอร์เบโคค่ะ และตัวนี้นะคะ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู ระบบอินเวอร์เตอร์ค่ะ เราขายเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ แบรนด์น้องใหม่แบรนด์ Skyworth ค่ะสำหรับเครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์ หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู เช่นเดียวกันค่ะ เราขายเพียงแค่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ส่วนใครนะคะอยากได้ทีวีจอเล็กๆค่ะ สามสิบสอง นิ้วของแบรนด์อโคก็ลดราคาเช่นเดียวกันค่ะ เราขายเพียงแค่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ขยับมาอีกนิดนึงค่ะ ใครที่อยากได้จอใหญ่ๆค่ะสำหรับ สี่สิบสาม นิ้ว ห้าสิบ นิ้วของเราก็มีค่ะ ดู YouTube ได้ดู Netflix ได้ และเราขายเพียงแค่ราคาเริ่มต้น สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ มาในโซนนี้กันบ้างค่ะ สินค้ามากมายลดราคามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จะมีตัวไหนบ้างตามมาเลย และสำหรับเครื่องซักผ้าฝาหน้าของเราก็มาจัดโปรโมชั่นเช่นเดียวกันค่ะ และตัวนี้เลยค่ะแบรนด์เบโคแบรนด์หนึ่งของยุโรปค่ะลูกค้าค่ะ เจ็ดกิโลค่ะ ในราคาเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ และเครื่องซักผ้าอัตโนมัติของเราก็มีค่ะ ยกตัวอย่างเป็นตัวนี้เลยค่ะ เครื่องซักผ้าแบรนด์ Skyworth ค่ะ แบรนด์น้องใหม่และขายดีมากๆค่ะ และตัวนี้เลยค่ะ สิบแปด กิโลค่ะ เราขายเพียงแค่ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และใครนะคะที่กำลังมองหานะคะเครื่องซักผ้าใหญ่ๆสะใจจุใจแบบนี้ค่ะสำหรับแบรนด์ Haier และแบรนด์ ที ซี แอล ค่ะ และสองตัวนี้นะคะ จะเป็นเครื่องซักผ้าสองถัง ยี่สิบ กิโลค่ะสำหรับของ ที ซี แอล นะคะ เราจะขายเพียงแค่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ และส่วนของแบรนด์ Haier นะคะ เราจะขายเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ เอฟ ซี แบรนด์โตชิบ้าก็ห้ามพลาดค่ะลูกค้าขาโตชิบ้ารอบนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มค่ะสำหรับเครื่องซักผ้าสองถังค่ะ ตัวนี้เลยนะคะลูกค้าขา สิบสี่ กิโลค่ะลูกค้าขาใหญ่สะใจมากๆค่ะ เราขายเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ของแบรนด์ แอล จี ก็ไม่น้อยหน้าเช่นเดียวกันค่ะ ลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันค่ะลูกค้าขาสำหรับตัวนี้เลยนะคะ ลูกค้าขาเครื่องซักผ้าสองถัง สิบสอง กิโลค่ะลูกค้าขาเราขายเพียงแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะขยับมาอีกนิดนึงนะคะ ลูกค้าขาเป็น สิบแปด กิโลค่ะ ปกติหมื่นกว่าเราขายเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ มาที่โซนตู้เย็นกันบ้างค่ะ เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ราคาถูกมากๆค่ะ เพราะเราลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าค่ะสำหรับตู้เย็นของแบรนด์อาโคค่ะลูกค้าค่ะ ใหญ่สะใจมากค่ะ side by side ตัวนี้ค่ะลูกค้าค่ะ สามารถทำความเย็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ และที่สำคัญนะคะ เรามาในราคาโปรโมชั่นค่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเท่านั้นค่ะ ไปกันต่อที่สองประตูค่ะสำหรับแบรนด์โตชิบ้าค่ะลูกค้าค่ะใหญ่มากๆค่ะ และตัวนี้ค่ะ สิบสี่ คิวค่ะลูกค้าค่ะ จะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ทำงานเงียบค่ะลูกค้าค่ะจะไม่ส่งเสียงดังรบกวนลูกค้าแน่นอนค่ะ และมาในราคาโปรโมชั่นเช่นเดียวกันค่ะ เราขายเพียงแค่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าค่ะและยังไม่หมดกระซิบอีกนิดนึงนะคะลูกค้าค่ะตัวนี้นะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดแล้ว และสินค้ามีน้อยมากๆแล้วและเป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลยค่ะสำหรับตู้เย็นสองประตูตัวนี้เลยค่ะ แปดจุดสอง คิวค่ะลูกค้าขาของแบรนด์โตชิบาเช่นเดียวค่ะ ด้านในกว้างมากๆค่ะลูกค้าขาเรามาในราคาเพียงแค่ หกพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ สวยเก๋ไม่แพ้ใครค่ะสำหรับตู้เย็นหนึ่งประตูค่ะลูกค้าขาและนี้เลยนะคะ ลูกค้าขามีให้เลือกถึงสามสีไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีเทาสีส้มค่ะลูกค้าขาและราคาจัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าขาเป็นตู้เย็นประตูเดียว ห้าจุดสอง คิวค่ะ สายปาร์ตี้ห้ามพลาดค่ะ และตอนนี้นะคะลูกค้าขาจะปีใหม่แล้วด้วยค่ะลูกค้าขาซื้อได้ซื้อตุนไว้เลยนะคะลูกค้าค่ะและเรามาจัดโปรโมชั่นลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะลูกค้าค่ะแล้วราคาเริ่มต้นนะคะลูกค้าค่ะ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะลูกค้าจะได้คู่กันไปแบบนี้เลยค่ะลูกค้าค่ะและมีลำโพงราคาเริ่มต้นพันกว่าบาทด้วยนะคะลูกค้าค่ะสามารถ walk in เข้ามาดูกันได้ที่ร้านพันทิพย์ทีวีได้เลยค่ะ สินค้ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะลูกค้าค่ะใครที่อยากได้สินค้าลดราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะให้มากันได้ที่ร้านพันทิพย์ทีวีได้เลยค่ะลูกค้าค่ะเราลดทั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์นะคะลืมนะคะคิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์คิดถึงพันทิพย์ทีวีค่ะบ๊ายบาย